โอเคนะคะ เรามาต่อกันที่บริเวณชั้นสองนะคะ เขาบอกว่าที่ปราสาทนครหลวงแห่งนี้นะคะ บริเวณชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของกำแพงล้อมนะคะ เป็นกำแพงล้อมแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินวนดูสักรอบหนึ่งนะคะ จากที่เราเดินชั้นแรกไปแล้ว เหนื่อยหอบไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้กี้ขึ้นไปกราบนมัสการ รอยพุทธบาทด้านบน แล้วก็ ทำบุญอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินดูชั้นสองกันก่อนนะคะ แล้วก็ ดูว่าเราจะขึ้นไปด้านบนต่อเนื่องได้เลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนขึ้นไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทด้านบนนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเรา เรามาดูที่ชั้นสองก่อนนะคะ เขาบอกว่า คือในส่วนของ บริเวณชั้นที่สองของปราสาทนครหลวงแห่งนี้นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของก่อกำแพงล้อม อันนี้คืออันนี้คือบันไดที่เราเดินขึ้นมาจากชั้นแรกเมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นไหมคะ บันไดแต่ละชั้นนี่ เอาใจไวโจมากเลยนะคะ คือถ้าอายุมากๆหน่อยอาจจะต้อง มีไม้ทงไม้เท้าติดมาด้วยนะคะ จริงๆเราก็ไม่สูงมากหรอกค่ะ แต่ว่า บันไดของโบราณสถานยุคเก่าๆเนี่ย มันจะค่อนข้างมีความชันอยู่พอสมควร แล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ความกว้างของชั้นบันไดอ่ะมันก็จะ แคบกว้างแตกต่างกันไป แต่กี้มองว่าที่นี่ก็ไม่ได้ถือว่ากว้างหรือแคบจนเกินไปนะ แต่ว่าก็ถ้าคนที่สูงอายุหน่อยก็ก็คงอาจจะต้อง มีเครื่องทุ่นแรงติดมาด้วยนะคะ จะได้เดินขึ้นขึ้นมาสะดวกหน่อยนะคะ เอ่อ บริเวณชั้นสองก็เป็นไม่มีอะไรนะคะ มีเป็นลักษณะการ เหมือนก่อสร้าง ล้อม ในส่วนของเอ่อมณฑปด้านบนน่ะนะคะ เนี่ยค่ะมณฑปด้านบนก็คือข้างบนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ กี้กำลังจะบอกว่า ในระหว่างที่กี้กำลังทำคลิปที่บริเวณชั้นสองเนี่ยนะ ตากี้ก็พยายามจะมองไปด้วยว่า มันจะมีจุดถ่ายภาพอยู่จุดหนึ่งนะคะ ที่ปราสาทนครหลวงแห่งนี้นะคะ ที่จะเป็นพระพุทธรูปที่เวลาถ่ายแล้วเขาจะถ่ายแบบเสยขึ้นมานะคะ ถ่ายถ่าย เสยจากด้านล่างขึ้นมาแล้วจะเห็น ข้างบนน่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนรูปกากบาทอะไรประมาณอย่างเงี้ย ที่กำลังหาอยู่ว่าจุดนั้นน่ะคือจุดไหน นะคะ จริงๆแล้วถามว่าอยากรู้ว่าจุดไหนอ่ะมันก็แค่เปิดเข้าไปใน Google มันก็เห็นแล้วใช่ไหมแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า คือ ถ้าเรามาเที่ยวแล้วเรารู้หมดแล้วเนี่ยมันก็ไม่สนุกอะนะคะ มันก็ต้องมีอะไรตื่นเต้นหน่อยนะคะ ชอบความลำบากไงชอบความแบบโลดโผนนะคะ อ่าอันนี้คือในมุมทางด้านด้านหลังนะคะ ด้านหลังเพราะว่าเมื่อกี้เราขึ้นมาทางด้านหน้าทางนู้นใช่ไหมคะ อันนี้เราอยู่ในบริเวณชั้นสองแต่ว่าจะเป็นบริเวณด้านหลังของพระมณฑปด้านบน เราจะเห็นพระมณฑปด้านบนเห็นไหม อ่า จะบอกว่าทางด้านบนนะคะ ที่เป็นพระมณฑปนะคะ จริงๆแล้วพระมณฑปก็คือสีสีเหลืองๆอันนั้นนะคะ อันนั้นที่ประดิษฐานเอ่อรอยพุทธบาทสี่รอยอยู่ในนั้น แล้วก็มีเอ่อพระพุทธรูปอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีขาวๆที่ล้อมรอบตรงเนี้ย ในในฝาผนังน่ะจะมีพระพุทธรูป ล้อมเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลย แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราเดินมาได้ยินเสียงระฆังใช่ไหมคะเขามีระฆังให้ตี กี้ก็ตีไปแล้วด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ นะคะ อ่า เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นี่บริเวณด้าน ชั้นหนึ่งที่เราเดินไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เชื่อไหมว่า จุดที่เขาถ่ายภาพกันนะจะต้องเป็นซุ้มตรงนั้นนะคะ ซุ้มลักษณะแบบนั้นแหละ แน่นอนเลย แต่กี้กำลังคิดอยู่ว่าซุ้มไหนเท่านั้น นะคะ เพราะเมื่อกี้เราเดินเนี่ยเรารีบเราเก็บภาพแต่มุมด้านข้างกับกับมุมล่างเราไม่ได้ถ่ายขึ้นไปทางด้านบน เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาถ่ายมุมไหน แต่ว่า สันนิษฐานว่าจะต้องเป็นจุดตรงนี้แหละค่ะ ตรงจุดพักตรงนั้นนะคะ ที่เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นซุ้มๆๆที่อยู่ตรงชั้นหนึ่งอ่ะ จะต้องมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นจุดที่เขาเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของที่ปราสาทนครหลวงแห่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตเดินด้านในนะคะ มันร้อนนะคะ ก็ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่เขาบอกอะค่ะ ว่าชั้นสองเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการของของเอ่อกำแพงล้อมนะคะ ก็เหมือนเป็นชั้นชั้นที่เป็นเป็นเป็นแบบ ทำขึ้นมาเหมือนเป็น หนึ่งความสวยงามด้วยนะคะสองก็เหมือนกับเป็นตัวกันนะคะ ระหว่าง ให้เห็นชัดขึ้นระหว่างมณฑปด้านบนนะคะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณชั้นสองตรงนี้นะคะเขาก็ทำเป็นกำแพงล้อมรอบไปแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะพิเศษก็คือ อย่างที่บอกอะค่ะ เรื่องการก่อสร้าง นะกี้เป็นคนที่ คือคล้ายๆเหมือนตื่นเต้นอะตื่นเต้นง่ายๆนะคะ กับการที่ เราได้มาเห็นโบราณสถานที่มันมีความยิ่งใหญ่อลังการแบบเนี้ย นะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกแบบอืมสวยจังเลยนะคะ เดินเพลินอะนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นด้วย นะคะ นี่ในบริเวณชั้นสองนะคะ ชั้นสองนี่ ไม่ทำให้ให้เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้กว้างเท่าชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกที่เดินนี่โอ้โห อย่างที่บอกอะค่ะหอบเลย เพราะมันต้องเดินไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ มันก็ ออกอาการนิดนึงนะคะ มุมนี้เขาไม่ได้ให้ขึ้นนะคะ คือทางที่จะขึ้นไปข้างบนดบเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้ให้ขึ้นทุกทางนะ เขาให้ขึ้นแค่ทางเดียว ซึ่งกี้ก็เห็นด้วยนะ เนี่ยค่ะ อย่างด้านล่างเห็นไหมคะ ตรงนั้นเขาก็ปิด เหมือนกับว่าเขามีทางขึ้นแค่ทางเดียวอะค่ะ ทางขึ้นทางลงเนี่ยแค่ทางเดียว ซึ่งซึ่งซึ่งดีนะ ซึ่งซึ่งกี้มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของชั้นสอง นะคะ ชั้นสองไม่มีอะไร อืม เห็นไหมคะ เขาก็ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นอย่างที่พูดจริงๆอ่ะ ด้านนี้เนี่ย อันนี้คือบันได อ่า บันไดตรงนี้ก็ขึ้นมาบนนี้ได้ รู้สึกตรงนี้เหมือนจะชันกว่าทางทางทางที่เราขึ้นมาตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ จุดนี้เขาก็ไม่ได้ให้ขึ้นนะคะ เขาปิดนะคะ เราจะขึ้นไปบนเอ่อพระ มณฑปด้านบนเนี่ยได้แค่ช่องทางเดียวก็คือเนี่ยค่ะ ช่องทางเนี้ยที่เรากำลังจะขึ้นไป ซึ่งมันจะเป็นช่องทางที่มันลิงก์กันระหว่างตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นสอง ชั้นสามก็คือเดินขึ้นมาแล้วก็ คุณก็ไม่ต้องเลี้ยวไปไหนมากนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเดินขึ้นมาจากชั้นล่างใช่ไหมขึ้นประตูนี้มานะคะ แล้วก็มาขึ้นบันไดนี้ นะ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวกี้จะเดินขึ้นไปชั้นบนเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทด้านบนมาแล้ว ก็ จะบอกว่านี่ขึ้นมาที่ชั้นที่สาม ตรงนี้แล้วนะคะ ในส่วนของพระมณฑปก็จะมีเนี่ยค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ให้คุณเข้าไปกราบนมัสการรอยพุทธบาทด้านใน ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ รอบๆก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เท่าที่กี้สังเกตดูนะ ในแต่ละช่วงห้องห้องห้องหนึ่งของเขาเนี่ยเขาจะเขาจะแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกนะเห็นไหม จริงๆแล้วกี้เดินไปหมดแล้วแหละ ในแต่ละล็อกเนี่ยเขาจะมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์เล็ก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 เห็นไหมคะเหมือนว่าเป็นไล่ระดับเรียงกันอย่างเงี้ย เหมือนกันทุกล็อกเลยนะคะอ่ะไม่เชื่อตามมาดู <laughs> เรา <laughs> เราต้องให้เห็นของจริงนะคะ อ๋อจะบอกว่าไอ้ตรงแถวแถวตรงรอตรงที่มณฑปด้านบนเนี่ยมันจะเดินออกไปทางด้านข้างตรงนี้ได้ด้วยนะคะ คืออ้อมไปเข้าทางด้านหลังได้ด้วยนะ คือในแต่ละเขาเรียกแต่ละแต่ละย่อมุมย่อมุมเนี่ย มันจะมีทางให้เราเดินเลี้ยวเข้าไปด้านนอกแล้วก็วนเข้ามาด้านในได้นะคะ แต่ถ้าเป็นห้องตรงจุดที่เป็นมุมตรงเนี้ยก็คือจะเป็นห้องปิดตายนะคะ เข้าได้ทางเดียวออกไม่ได้นะ เอ้ยไม่ใช่ เข้าได้ทางเดียวออกได้ทางเดียวนะคะอ่า เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมอย่างที่กี้บอกว่าเมื่อกี้มันมันสามารถเดินอ้อมจากตรงนั้นไปใช่ไหมคะ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ได้เห็นไหมคะ แล้วก็เนี่ยพอในช่วงแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายแบบนี้ค่ะ แต่แปลกมากเลยนะคะ ในแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยจะมีห้าองค์ คือไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมต้องห้านะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะคะ และที่สำคัญก็คือว่าในในห้าองค์นั้นนะก็จะมีองค์ใหญ่เห็นไหมคะ องค์ใหญ่ องค์เล็ก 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 คือเรียงลำดับอ่ะ เออ ไม่รู้ว่ามันมีมีเอ่อความหมายอะไรหรือเปล่านะคะ ว่าว่าเพราะว่าปกติเวลาที่เราไปในส่วนของวัดเอ่อ เอ่ออย่างมหาธาตุนี่อาจจะไม่เห็นชัดเจนเพราะว่าถูกเผาไปหมดแล้วนะคะ เอาพุทธสวรรค์ละกัน เอ่อที่พุทธสวรรค์เนี่ยจะมีพุทธรูปอยู่ที่ระเบียงคดเนี่ย องค์เท่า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 กันหมดเลย แต่ที่เนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมคะ มันก็เป็นสิ่งที่ มันคงต้องมีเหตุผลอะไรอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าในช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วนะคะ วัดในพระนครศรีอยุธยาทุกวัดก็จะห่มผ้าสีเหลืองแบบนี้นะคะ เพราะว่า คือกี้เคยมาตอนก่อนที่จะมีเรื่องเอ่อตอนที่เขาจะประกาศไอ้ เรื่องที่ไอ้โควิดอะไรเนี่ยแหละ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ห่มกันแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ทุกที่เป็นสีเหลืองหมดเลยนะคะ เมื่อวานที่วรเชษฐารามก็ก็ห่มแบบนี้ โดยเฉพาะที่วัดใหญ่ชัยมงคลก็ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ที่นั่นก็คนเยอะอยู่แล้วด้วยนะคะ นี่ อ่ะแต่อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นลักษณะองค์ใหญ่องค์เล็กห้าองค์นะ อันนี้เรียงกันประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดองค์ แต่ก็ยังมีองค์ใหญ่อยู่เห็นไหมคะ แปลกนะคะ ที่นี่แปลกมากเลยอะ คือในแต่ละช่วงแต่ละช่วงล็อกเนี่ย พระพุทธรูปที่เรียงกันจะต้องมีองค์ใหญ่อยู่หนึ่งองค์อะ อ่า ก็ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้หมดนะคะ กี้จะไม่เดินไปแล้วนะ เอ่อ อันนี้คือมณฑปนะคะ ที่ปราสาทนครหลวงค่ะ นี่เลย ที่นี่แหละที่ประดิษฐานรอยพุทธบาทสี่รอยอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ กี้เข้าไปกราบนมัสการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือที่ มณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทสี่รอยนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนถามว่าเอานับยังไงสี่รอยนะคะ นี่ไงคะ ทุกคนดูตามกี้นะ อันนี้คือหนึ่งรอยเห็นไหมคะ อันนี้คือหนึ่งรอย เห็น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 อันนั้นไหมคะ อันนั้นอีกหนึ่ง อันที่บุ๋มลงไปตรงนั้นอีกหนึ่ง แล้วก็อันที่บุ๋มลงไปในช่องนั้นอีกหนึ่ง ก็คือทั้งหมดเนี่ยสี่รอย เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ ในแต่ละ เอ่อ เขาเรียกว่าแต่ละ แต่ละช่องเนี่ย แต่ละ คือในนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมนะ คือในแต่ละ แต่ละล็อก แต่ละล็อกเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปอย่างนี้ด้วยนะคะ อย่างเงี้ย สามองค์แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นแบบนั้น อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ โชคดีมากวันนี้คนน้อยนะคะ ถ้าคนเยอะกี้คงไม่มีโอกาสได้เข้ามาถ่าย ชิวๆได้แบบนี้นะ เพราะว่าถ้าคนเยอะอย่างที่บอกว่า ที่ไหนคนเยอะกี้จะไม่ไปนะ คือเกรงใจเขาอะ ทุกคนก็อยากจะมากราบนมัสการอะไรประมาณอย่างเงี้ย บางที ไอ้คนที่เขาจะมาไหว้เราก็จะไปถ่ายไปยืนทับเขาอะไรแบบนี้ บางทีเกรงใจเขานะคะ อันนี้ถือว่าโชคดีที่ไม่มีคนก็เลยเข้ามา แต่ว่าคงอยู่ไม่นานนะคะในนี้ เพราะว่าเดี๋ยวบนนี้ก็จะมีคนเข้ามากราบสักการะบนนี้กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาก็อาจจะมาตอนไหนที่เราไม่รู้ก็ได้ ดังนั้นก็เอาเป็นว่าขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ ที่ได้ทำบุญไปแล้ว แล้วก็ ขอให้ทุกคนได้รับผลได้รับบุญไปด้วย แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนั้นเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านเคยเสด็จมาที่นี่นะคะ อ่า โอเคค่ะ ก็ เอ่อ ในส่วนของปราสาทนครหลวงนะคะพี่ก็ขอ จบการพามาเที่ยวที่นี่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ใครที่มาพระนครศรีอยุธยานะคะ มีมีเวลาก็แวะเวียนมาที่นี่ อย่างที่บอกเสมอๆนะคะว่า เอ่อ การที่คุณมาเที่ยวเนี่ย มันไม่ใช่แค่ได้คุณได้ได้แค่ความประทับใจอย่างเดียวนะคะ แต่คุณยังได้ช่วยคนในพื้นที่เขาได้มีรายได้ด้วย และในช่วงสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ เอ่อต่างประเทศก็มาบ้านเราไม่ได้เลย มีแต่คนไทย ก็ช่วยๆกันนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวกี้เองเนี่ย ก็ถือว่าเราก็อุดหนุนคนในพื้นที่นะ การที่เราไม่เอารถส่วนตัวมาเอง เรามารถสาธารณะก็เป็นการช่วยเหลือให้ทุกคนเขามีรายได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ แล้ว จนกว่าจะพบกันใหม่แล้วก็มารอดูซิว่ากีรตาพาตลอนเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ